นี่มีงานสุ่มด้วยนะ
ใช่ตัวนี้มาจากกล่องสุ่ม
มาจากกล่องสุ่มนะขายอยู่ 3,990 บาทนะ
ไม่ใช่ครับ
แต่อ้าวเป็นราคาไหนพี่
ไม่ใช่ครับ 1,990 บาทครับ
ติดต่อผมมาได้นะเดี๋ยวผมวิ่งมาซื้อให้
ได้ครับ
จาก 1,900 ผมโดดเป็น 2,500 แล้วกัน
แล้วแต่ครับ
<laughs>
ธรรมกรรุ่นแรกเหมือนกันรุ่นเก่าเลย
โอ้ จับแล้วสั่นเลยเนี่ยเอาออกมานี่
เห็นไหมเห็นไหม
สนใจตัวนี้สติงมอนนะครับกับ XV มอนนะ
ใช่เขาสามารถเอาไปรวมร่างเป็นพาดามอนครับที่ส่งมาให้นี่คือจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
รวมร่างกันเป็นอะไรพี่ ใช่ <laughs> แปดใช่ไหมพี่
จริงๆมัน 8 ตัว ตัวสีดำมันเป็นตัวลับ
อ๋อตัวละครลับนั่นเอง
ขายอะไรอีกมั่ง เยอะนะร้านพี่จะค่อนข้างหลากหลายถ้าเนี่ยเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูจะมีหลากหลายมากเลยมี2ฝั่ง มันขายดีในแต่ละกลุ่มอันนี้เหมือนอยากได้เองเหรอ
โอ้โหพี่
ซีรีส์ตรงนี้ที่จัดไว้จะเป็นเจ้าหญิงทั้งหมดเป็นดิสนีย์ทั้งหมดอย่างเงี้ยสำหรับสาวๆมาปุ๊บเจอเจ้าหญิงทั้งหลายก็จะเป็น feel นี้ครับ
นี่จัดล่อหญิงใช่ไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเรียกว่าดูแลสาวๆลาบูบูนะครับมีหลายอย่าง
เมื่อ กี้ที่พี่พูดว่าอะไรลาบูบูโอ้โหไอตัวนี้แสบมากพี่
ลาบูบู ทำไมครับมันทำไมครับ
ไปโดนมา
อ๋อ
เริ่มมาตามพวกมาเต็มเลย
มาดูข้างในกันบ้าง
อันนี้คืออะไรเนี่ยเมทัลบิลใช่ไหม พี่
Metal Build ครับ Metal Build ก็จะเป็นกันดั้มทั้งหมดที่โครงเขาเป็นเหล็ก
พี่ท็อปยังไม่ได้ขายของเล่นอย่างเดียวนะ รองเท้าก็มีนะ
จัดไป
คือซื้อรองเท้าแถมโมเดล
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวขายทีเดียวเลย
8
เบอร์ 9.5 US
9.5 เฮ้ยไซส์ผมพอดีเลย
อ้าวงั้นขายเลยแล้วกันครับ
เฮ้ยโอ้โหก็มีอีกตู้นึงใช่ไหมพี่ที่เป็นดิจิมอน
ใช่ใช่ใช่ด้านนี้มีอีกตู้หนึ่ง
แป๊บ
ครับ
ลองมาดู
นี่ตู้นี้ครับ
นี่มีงานสุ่มด้วยนะ
ใช่ตัวนี้มาจากกล่องสุ่ม
มาจากกล่องสุ่มนะ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะพี่ไอตัว
ตัวนั้นจะเป็น reboot ครับของปี 2020 ซึ่ง
รีบูส ซึ่งตอนนี้ร้านพี่ท็อป
เซลล์อยู่
ขายอยู่ 3,990 บาทนะ
ไม่ใช่ครับ
แต่อ้าวเป็นราคาไหนพี่
ไม่ใช่ครับ 1,990 บาทครับ
ตอนนี้เหลือ 1,990 บาทนะเฮ้ยผมว่าไม่แพงนะจาก
ครับ
4,500 นะเหลือ
1,990 บาทของใหม่นะครับมีของใหม่ให้
1,990 บาทนะ ยังไงก็
นะครับ
มาหาซื้อกับพี่ท็อปได้นะหรือ
ได้ครับ
ยังไงก็ติดต่อผมมาได้นะเดี๋ยวผมวิ่งมาซื้อให้
ได้ครับ
จาก 1,900 ผมโดดเป็น 2,500 แล้วกัน
แล้วแต่ครับ ส่วนตัวนี้ที่จับผิดบ่อยๆตัวนี้จะเป็น
<laughs>
เหมือนกับ D2 ตัวเมื่อกี้
อ๋อ
มันคือตัว complete ที่รวมทุกภาคไว้ในเครื่องเดียวพอดีผมยังไม่ได้แกะโชว์
ครับผมอ้าวพี่แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มันเป็นตัว Memory นั่นแหละเรียกว่า Memory จะเข้าใจง่ายกว่า
อ๋อที่ ไว้ใส่กับนาฬิกานี้ป่ะพี่
ใช่ครับก็คือเราอยากเลี้ยงตัวละครตัวไหนเนี่ยแล้วก็ซื้อการ์ดตัวนั้นอะไปเสียบกับตัวนาฬิกาก็จะได้ตัวละครตัวนั้นใส่เข้าไปในเครื่อง
ครับผม
ก็เรียงดิจิมอนแบบจอสีเอาเข้าโทรศัพท์ก็ได้เอาไปสู้แบบออนไลน์ก็ได้ครับ
แล้วร้านพี่ท็อปเนี่ยโอ้โหมีวีเพชรด้วยนะใช่ไหมพี่
อันนี้เป็นรุ่นแรกครับ
โอ้โห
ปี 1997
เอามาดูได้ไหมนะพี่
ได้เดี๋ยวหยิบให้หยิบมาเลย ข้างๆก็จะเป็นธรรมก๊อต
1997
รุ่นแรกเหมือนกันรุ่นเก่าเลย
โอ้ จับแล้วสั่นเลยเนี่ย ผมไม่ใช่อะไรนะผมกลั
กลัวขาด
วขาด
มันก็ขาดอยู่แล้วเนี่ย
ดูดินี่สมัยก่อนดิจิไวเขาเล่นกันแบบนี้นะก่อนที่จะเป็นแบบ ของไทจินะ
ตัวนี้แหละครับที่เล่นๆกัน
คือต้นตำรับอ่ะมันมาจาก
ตัวนี้เลยตัวนี้ตัวแรกเลย
ไอ้นี่ใช่ไหมพี่
ที่เราเคยเห็นกันคือตัวนี้
แล้วก็ แล้วร้านพี่ท็อปก็ยังมีทามากอจิด้วยนะใครเคยเห็นเปล่า
นั่นก็จะเป็นรุ่นเก่าๆเหมือนกัน
นี่ ทามากอต เด็กสมัยนี้เคยเลี้ยงกันไหมครับ ของแท้นะบอกก่อนของพี่ท็อปขายของแท้หมดนะ
ใช่ครับนี่ดูตรงนี้
สวย
ตัวนี้เป็นแองเจิล ครับ แล้วก็มีหลายตัวเลยที่เป็นงานเก่านี้เป็นน้องด้วง ครับ ครับ อันนี้ทำใหม่แล้วเป็นรีไววัลแต่หน้าตาเหมือนเดิม
เฮ้ยผมสนใจอันนี้พี่นี่
อะไรเป็นอะไร
ขอดูหน่อย
อ๋อของเก่าเลย
โอ้ เอาออกมานี่ นี่
เห็นไหมเห็นไหม
สนใจตัวนี้สติงมอนนะครับกับ XV มอนนะ
ใช่เขาสามารถเอาไปรวมร่างเป็นพาราดามอนครับ
รวมร่างกันเป็นอะไรพี่
ที่ส่งมาให้นี่คือจำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> ตัวนี้นี่โอ้โหเท่นะแบบใช้ปืนด้วยนะ
ใช่
ยิงปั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 งนะ
นี่ให้ดูด้านหลัง นี่ก็เอาสองตัวมาประกบร่างกันรวมเป็นตัวนี้
ผมมาชอบสติงมอนมากเลยพี่ นี่ร่างวีมอนร่างวีมอน
ใช่นะครับวีมอนที่ชอบนั่นแหละ ที่เราว่าเหมือนน้องกระต่ายก็คล้ายๆอยู่
แต่จริงๆมันเป็นมังกรเนี่ยพี่
ใช่ครับ
อันนี้มันแบบโหดูดิพับเป็นตัวได้เลยนะสองตัวเนี้ยพับแล้วก็เอามารวมร่างกันได้นะ
ใช่
ตัวนี้นี่เปิดราคาสุทธิอยู่ที่เท่าไหร่พี่
ตอนนี้อยู่ประมาณ 4,500 ครับ
4,500
ตั้งแต่ปี 2000 อ่ะตัวเนี้ย
โหแล้วนี่ 2022
งานปี 2000 เลย ใช่
ตัวนี้นี่22 ปีนะนี่
ก็10 กว่า
ผลิตปี 2000 นะ
22 ใช่ใช่
โอ้
22 ปีแล้ว
เฮ้ยกล่องสุ่ม
เหลือกล่องนึง
เขามีกล่องสุ่มด้วยนี่กล่องสุ่มก็คือตัวนี้นะเนี่ยเรียงมากี่ตัววะเนี่ย
กล่องสุดท้ายแล้ว จริงๆมัน8 ตัว
8ใช่ไหมพี่
ตัวสีดำมันเป็นตัวลับ
อ๋อตัวละครลับนั่นเอง โหพี่ท็อป
ครับผม
อันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็เป็นงานกาชาปองเหมือนกันเป็นดิจิไวตัว reboot นะครับก็แต่ละตัวเนี่ยจะเปิดไฟได้แล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของแต่ละคนอยู่ที่เครื่องครับ
ก็8อัน
ใช่ประมาณนั้น 8-9 อัน
8 9อันประมาณ
ครับ
1,100 บาทนะครับผม
ครับผม
ชากระปอง มาเอาได้นะ โหนี่ตัวเล็ก
ครับ
น่ารักอะพี่ แต่ผมมาชอบภาคแรกนะผมบอกก่อน
พี่ก็ภาคแรกพี่ก็ชอบ
น่ารัก
ภาคแรกมีเยอะ
ดูดิตะมุตะมิมากเลยอะ
ใช่เพราะว่าภาค2ก็ทำน้อยมากเลย
รอ
<laughs> ก็เลยต้องชอบภาคแรกไปก่อน
อันนี้พี่ขายยังไงอะ
ก็เซตหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาทครับมีประมาณ8ตัว
อัน
ตัวนี้จะเป็นตัวเกาะสาย
มัน
ที่เกาะสายโทรศัพท์
อ๋อพวกนี้มันเขาเรียกงานอะไรพี่
ก็เป็นกระชับปองแหละครับ
เป็นชากระปอง
ใช่ครับที่ไปหมุนตู้กันนั่นแหละพวกนี้เหมือนกันหมด ตัวนี้ก็เป็น Figuarts งานเก่าแล้วแต่ว่าผ้าคลุมเป็น custom มา
เฮ้ย สวยอ่ะ
เดิมเป็นผ้าแบบบางๆไม่มีอะไร
ครับ นี่เลยตัวเล็กนี่เขาเรียกงานอะไรโชโดป่ะพี่
โชโดใช่ครับโชโด
เฮ้ยโชโดตอนนี้ ขายเป็นชุดชุดละเท่าไหร่อ่ะพี่
ก็ออกมา โอ้ของพี่มันครบชุดเลยครบทุกซีรีส์ที่ออกมาเลยอ่ะมันเยอะจะมีแยกแค่โชโดชุดหนึ่ง1,000 กว่าบาท3ตัวมีฐาน
มี3ตัวมีฐาน 1,000 กว่าบาท
ใช่ครับ ใช่
แล้วนอกเหนือจากดิจิมอนพี่ร้านพี่ท็อปมีขายอะไรอีกบ้างครับพี่
ขายอะไรอีกมั่ง เยอะนะ ร้านพี่จะค่อนข้างหลากหลายถ้าเนี่ยเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูจะมีหลากหลายมากเลยมี2ฝั่ง
ครับผม
นะครับแต่ถ้า จะขายอะไรตอนนี้หรอ ขายตู้โชว์แล้วกันฝากเลยแล้วกันนะครับใครที่อยากได้ตู้โชว์ของเล่นโชว์สินค้านะครับก็ติดต่อได้เดี๋ยวผมออกแบบให้นะครับ ก็มีหลายแบบหลายสีเนี่ยอย่างตู้นี้ก็เปลี่ยนไฟได้นะครับเปลี่ยนสีได้เลือกแบบไหนติดต่อที่ร้านได้เลยครับ
ตอนนี้พี่ท็อปก็ มีขายงานเขาเรียกงานอะไรนะพี่
ตัวนี้ก็เรียกว่ากล่องสุ่มครับ ก็มีเยอะมีหลายแบบเลยเพียบ
เฮ้ย ช่วงนี้มันมานี่พี่กล่องสุ่มใช่ไหม
มันมานานแล้วนะ
หรอ
มาเยอะมากมีหลายแบบเลย ช่วงนี้ฮิตกันสุดๆเลย
ไอ้ตรงนี้ผมชอบมากเลยอ่ะแบบวันพีซอ่ะ
ตัวนี้เป็นของ One Piece ใช่
เขาเรียกงานอะไรพี่แบบงานเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยป่ะพี่หรือว่ายังไง
ก็เป็นของ Mighty Jack อะครับจะเป็นของค่ายที่ทำงานดีไซเนอร์
ครับผม
ครับ
อย่างนี้นี่ทั้งชุดนี่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ทั้งชุดจำได้ว่า 3,000 กว่าบาทนะ
3,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ได้กี่ตัว
มันเป็นกล่องแบบมันเป็นกล่องใหญ่ไง
7 ตัวเหรอ อ๋อแล้ว
แต่เนี้ยเรามาแบ่งให้สุ่มกัน
เห็นเขาบอกว่าไอ้พวกเนี้ยมันมีแบบตัวลงตัวรับอะไรอย่างงี้มันด้วยใช่ไหมพี่
ใช่อย่างอันนี้ก็จะเป็นตัวลับ แต่ยังไม่ใช่ลับสุดนะมันจะมีแรงกว่านั้นอีกว่าขายไปแล้ว
อ๋อ ครับผม
เลยไม่มีให้ดูเลย
เฮ้ยอันนี้นาฬิกาโรเจอร์ป่ะเนี่ย
ก็เป็นเกมเหมือนที่จิไว้อะเป็นจอพิกเซลอะแล้วก็ขยับเดินเรือไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ
ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ของแปลก
กล่องสุ่มตอนนี้ตัวไหนขายดีอ่ะพี่
มันขายดีในแต่ละกลุ่มอันนี้เหมือนอยากได้เองเหรอ
โอ้โหพี่โดนเลย
ครับมันแล้วแต่ชอบอย่างกับซีรีส์ตรงนี้ที่จัดไว้จะเป็นเจ้าหญิงทั้งหมดเป็นดิสนีย์ทั้งหมดอย่างเงี้ยสำหรับสาวๆมาปุ๊บเจอเจ้าหญิงทั้งหลายก็จะเป็น feel นี้ ผู้ชายมาก็จะเป็นวันพีชอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีพวกงานสุ่มที่เป็นพวกดีไซเนอร์
ครับผม
ที่เป็นศิลปินออกแบบต่างๆตัวละครหลายๆอย่าง
อ๋อ
ครับก็ทำเป็นกล่องสุ่มอีก
นี่จัดล่อหญิงใช่ไหมเนี่ยพี่
ครับ เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิเรียกว่า ดูแลสาวๆ
อ๋อ ครับผมพี่โอ้โหตู้นี้ก็มี
ใช่มีหมดเลยเนี่ยตู้นี้ก็มีถ้าเป็นพวกเสือ ลาบูบูนะครับมีหลายอย่าง
เมื่อ กี้ที่พี่พูดว่าอะไรลาบูบูโอ้โหไอตัวนี้แสบมากพี่
ลาบูบู ทำไมครับมันทำไมครับ
ไปโดนมา เริ่ม
อ๋อ
มาตามพวกมาเต็มเลย
น่ารัก
น่ารักแต่ราคาก็ไม่น่ารักเลยนะ
เราก็เล่นกล่องสุ่มไงนะราคาจะได้เบาๆ
อ๋อ
เนาะ
ราคาก็เริ่มต้นก็350ใช่ไหมพี่
มันมีพวกแบบ200ก็มีนะ ตัวแบบหลัก200ก็มี อย่างนี้มีอเวนเจอร์ยังมีเลย ของแมนแมนบ้างผู้ชายโดเรมอน
แล้ว พวกนี้ราคามันจะขึ้นไหมพี่
พวกนี้ขึ้นเป็นบางตัวครับ ขึ้นเป็นบางตัวถ้าเกิดมันหายากหรือเขาไม่ reproduct เนี่ยมันก็กลายเป็นของหายากคนก็หากันราคาก็ขึ้น
นี่ร้านพี่ท็อปก็มีไขตู้ชากระป๋องด้วยนะ
ครับ ยังมีเปลี่ยนเรื่อยๆจริงๆมีตู้นี่ด้วยมีตู้ไว้ใส่ figure ตัวเล็กๆตอนนี้เดี๋ยวมีของมาเติม
ครับผม
ครับ
มามีขายอะไรอีกมั่งพี่
แล้วก็เป็นด้านโน้น ก็เนี่ยครับลองดูเลย
อันนี้ก็กล่องสุ่ม
ใช่
บอกแล้วช่วงนี้กล่องสุ่มกำลังมาพี่
ครับ
แล้วถ้าเกิดเก็บไปพวกนี้ราคามันขึ้นไหมพี่
ก็เป็นบางตัวไงตัวหายากตัว rare ไงใครเปิดได้ตัว rare ตัวลับ มันก็จะหายากราคาก็ขึ้นแน่นอนเนี่ยมีตั้งแต่แฮร์รี่ตามเกม ไปก็มีซาริโอก็มีนะครับมาจากพวกการ์ตูนก็มีเนี่ย Toy Story Zootopia นะครับมีหลายอย่างเลย
อันนี้ก็โซนในร้านพี่ท็อปแล้วนะฮะ
ครับผมมาดูข้างในกันบ้าง
อันนี้คืออะไรเนี่ย Metal Build ใช่ไหม พี่
Metal Build ครับ Metal Build ก็จะเป็นกันดั้มทั้งหมดที่โครงเขาเป็นเหล็ก
อ๋อ
พวกช่วงข้อต่อจะเป็นเหล็กนะครับก็มีหลายรุ่น ตามนี้เลยนะครับ
โหราคา เท่าไหร่เลยพี่
ตัวนี้ครับ 13,000 ครับ
13,000
ถ้าข้างล่างก็แพงกว่า
นี่ผมเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ อัศวินวาตารุใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยอ่ะ
ตัวนี้ริวจินมารุ วาตุรุเป็นคนขับเขา
เคยดูตอนเด็กๆ
ใช่ตัวนี้ก็เป็น Metal Build เหมือนกันคอเป็นเหล็ก ครับ นี่กล่องนี้
โหนี่ซามูไรทูเปอร์ครบเลยวะเนี่ยพี่
ครบแต่มันคนละค่ายกันนะดิ
อ๋อ
ทางขวาจะเป็นค่ายของเซนติเนลด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นของบันไดของบันไดเนี่ยเขาจะเป็นเกราะเหล็ก นะครับแต่ทางขวาเนี่ยจะเป็นพลาสติกแต่ว่ามันดูสมส่วนแล้วหน้าตาเขาจะดูสวยกว่าทางของบันได
ครับ
ก็เลยได้รับความนิยมในช่วงนี้ครับ
โหสวยนะ เท่มาก
สวยทั้งคู่ทั้งสองค่ายเลย ครับ
แต่นี่พี่ท็อปยังไม่ได้ขายของเล่นอย่างเดียวนะ รองเท้าก็มีนะ
จัดไป เดี๋ยวจับขายคู่กันเลยนะนี่มัน
นี่ มันมาจากตัวนี้นะ อันนี้
ถือให้
ฟรีดอมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โอ้โคตรเท่อะคือซื้อรองเท้าแถมโมเดล
ไม่ใช่สิ เดี๋ยวขายทีเดียวเลย
นี่ ก็มีของเซลล์นะ Adidas
เซล ของ
อันนี้ของแท้นะบอกก่อนนะ
ดราก้อนบอลอันนี้นี่กล่อี่งเขา
น กล่องมันพร้อมกล่องนะ
เป็นแบบนี้ครับ
พี่ท็อปขายอยู่อะไรครับคู่นี้
5,800 ครับ
5,800
เบอร์ 9.5 US
9.5 เฮ้ยไซส์ผมพอดีเลย
อ้าวงั้นขายเลยแล้วกันครับ
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> วาง
ได้พี่
ครับผม นะแต่ไซส์เดียวกันอ๋ออันนี้
เซน
งานเก่าเซนจูเรียน
จูเรียน
ใช่ครับ
โอ้
นี่ก็ทำใหม่
อ๋อมันทำใหม่เหรอพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยผมเคยดู
ตัวเล็กกว่าตัว original หน่อยแต่ว่าหน้าตาหุ่นการขยับดูดีหมดเลย สวยทุกตัว
อ๋อ เนื้อเรื่องมันเป็นแบบทหารใช่ไหมพี่ทหาร
ใช่ครับตานของทางอเมริกาฝั่งนั้นอ่ะ
ทหารเรือทหารอากาศทหารบกนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วใส่เกราะนะสมัยนั้น
ใช่ใช่
เท่มาก
อ๋อทำใหม่
โอเค
ครับ
เอาละครับพี่ท็อป ตอนนี้พี่ท็อปมีช่องทางการติดต่อตรงไหนบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้นะครับถ้ามาที่ร้านเลยก็คือร้าน On Top Toy นะครับที่เมกาพลาซ่าสะพานเหล็กชั้น1ครับห้อง A118 กับ144ครับผมแล้วก็มีเพจ On Top Toy นะครับแล้วก็ถ้าเป็นดิจิมอนก็จะเป็น Digimon Top Store นะครับ
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับเป็นชื่อเพจของพี่ท็อปนะครับผม
ได้ ครับ
วันนี้ยังไงผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับพี่ท็อป
ได้ครับยังไงก็ขอบคุณทางช่องมากนะครับแล้วก็นี่ฝากเสื้อให้ด้วย
ครับผม เฮ้ย
เสื้อของทางร้านแบบเดียวกันเลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหนี่แบบนี้เลยนะ
ใช่ครับ มีลายข้างหลังด้วย
โอ้ ขอบคุณครับพี่ท็อปขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ผมได้เสื้อแล้วครับไปแล้วครับ <laughs> ยังไงผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
ครับ